Welcome ครับน้องๆอยู่กับ The Study ครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่รายการพี่แนะแนวนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองนะครับไปเตรียมความพร้อมพัฒนาตนเองครับเข้าสู่เป้าหมายในอนาคตอย่างมั่นใจนะครับ และวันนี้ใน EP นี้นะครับกับหัวข้อที่พี่รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับกับการเรียน 4 ปีไม่ใช่แค่เรียนครับทักษะชีวิตที่มหาวิทยาลัยอาจจะไม่ได้สอนน้องๆมีอะไรกันบ้างก่อนจะไปฟังนะครับพี่อยากให้น้องช่วยกันครับเข้าไปถล่ม Subscribe นะครับกดไลค์ให้กับ The Study ครับแล้วก็อยู่เป็น community เดียวกันครับมีคำถามสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้น้องๆหลายคนอาจจะคิดว่ามหาวิทยาลัยนะครับคือการเรียนในห้องเรียนแต่จริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตมหาวิทยาลัยนะครับมันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับวันนี้นะครับพี่ก็เลยหยิบทักษะจำเป็นทักษะที่มันสำคัญนะครับในการที่จะช่วยให้น้องๆเนี่ยใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีความสุขนะครับไปกันเลยครับ อันดับแรกนะครับพอเราเข้าไปในมหาวิทยาลัยเนี่ยสิ่งที่สำคัญอันดับแรกมันคือการจัดการเวลานะครับอันนี้พี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่มันสำคัญมากในชีวิตมหาวิทยาลัยครับเพราะว่าน้องๆต้อง balance ระหว่างการเรียนการทำกิจกรรมแล้วก็เวลาส่วนตัวและที่สำคัญมากกว่านั้นนะครับก็คือมหาวิทยาลัยไม่ได้อยู่ในเฉพาะมหาวิทยาลัยแบบ 8 ชั่วโมงเต็มเหมือนกับที่เราอยู่ในโรงเรียนแล้วครับเพราะฉะนั้นการจัดการเวลาของชีวิตในมหาวิทยาลัยมันจึงสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับเทคนิคง่ายๆนะครับอันดับแรกนะครับน้องๆก็ต้องวางแผนล่วงหน้าครับใช้ปฏิทินหรือแอปพลิเคชันนะครับในการช่วยวางแผนชีวิตของเรานะครับว่าโอเค section เช้าเรามีสิ่งที่จะต้องทำพอ section บ่ายเรามีจะต้องเรียน 3 ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับเพื่อกำหนดทั้งเวลาเรียนเวลาทำกิจกรรมเวลาพักผ่อนของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็พอเราเรียนรู้วิธีการจัดการวางแผนเวลาแล้วนะครับต่อมาเราก็เริ่มการตั้งเป้าหมายระยะสั้นระยะยาวของเราครับกำหนดเป้าหมายการเรียนแล้วก็กิจกรรมนะครับเพื่อให้เรามีทิศทางนะครับแล้วก็สามารถติดตามความก้าวหน้าของระยะที่เราเตรียมแผนไว้ได้นะครับสุดท้ายนะครับนั่นคือการหลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่งครับเมื่อเรามีงานที่เราได้รับมอบหมายจากอาจารย์เรามีกิจกรรมที่เราต้องทำในมหาวิทยาลัยนะครับเราควรทำงานวางแผนสิ่งที่สำคัญเร่งด่วนไม่สำคัญเร่งด่วนสำคัญไม่เร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยกำหนดเป้าหมายว่ามันควรจะมี action plan ที่เสร็จตามกำหนดนะครับเพื่อป้องกันความเครียดและก็งานค้างครับการจัดการเวลาที่ดีนะครับจะช่วยให้น้องๆเนี่ยนะครับสามารถสมดุลชีวิตของตัวเองได้นะครับแล้วก็ลดความเครียดนะครับในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันได้ดีมากๆนะครับหลังจากนั้นครับเมื่อเราจัดการเวลาเสร็จแล้วครับทีนี้เราต้องเรียนรู้การจัดการการเงินแล้วครับเมื่อเรามีเวลามากกว่าการอยู่ในมัธยมครับเรายิ่งมีเวลาใช้เงินมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการจัดการการเงินที่เป็นอีกหนึ่งทักษะที่สำคัญมากๆสำหรับน้องๆควรเรียนรู้บริหารเงินตั้งแต่ช่วงมหาวิทยาลัยครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตในการทำงานของเราด้วย เช่นการทำงบประมาณรายเดือนครับว่าเรามีการบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับเพื่อคุมการใช้เงินแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้เงินที่มันเกินตัวครับพอเราอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีเวลาในการใช้เงินที่มันมากขึ้นครับเช่นช่วงเช้าเรียนช่วงบ่ายเริ่มสามารถไปช้อปปิ้งต่างๆได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการทำงบของเราไว้เพื่อให้เราเนี่ยไม่ช็อตระหว่างเดือนและก็เป็นการเรียนรู้ครับว่าการบริหารเงินในแต่ละเดือนของเราเนี่ยมันควรบริหารแบบไหนเพื่อพอไปทำงานนะครับเราจะได้ไม่เข้าสู่ชีวิตของการเดือนชนเดือนอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาครับคือการออมเงินครับวิธีการออมเงินก็คือการแบ่งเงินรายได้หรือว่าเงินสิ่งที่เราทำเนี่ยสำหรับไว้ออมไว้ด้วยนะครับเพื่อในกรณีฉุกเฉินหรือเป็นการลงทุนในอนาคตนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยน้องๆในมหาวิทยาลัยหลายคนเริ่มไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆนะครับเพื่อเป็นการวางแผนในการทำงานนะครับลดภาระในการใช้ชีวิตแบบเงินเดือนชนเดือนอะไรประมาณนี้นะครับต่อมาก็คือการหลีกเลี่ยงหนี้สินที่ไม่จำเป็นครับเช่นบัตรเครดิตนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มมีบัตรเครดิตที่สำหรับนักศึกษาออกมาบ้างแล้วเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการกู้ยืมเงินที่มันมีดอกเบี้ยสูงๆอะไรประมาณนี้นะครับการจัดการการเงินเนี่ยมันจะช่วยให้น้องๆนะครับมีความมั่นคงในการเงินแล้วก็ลดความกังวลในการใช้ชีวิตแล้วก็ปัญหาทางการเงินในอนาคตได้ด้วยทักษะที่3ครับนั่นคือทักษะการสื่อสารแล้วก็การสร้างความสัมพันธ์ครับเป็นสิ่งที่ช่วยให้น้องเนี่ยสร้างเครือข่ายครับแล้วก็การทำงานร่วมกับผู้อื่นครับต้องย้ำว่าในปัจจุบันเนี่ย connection ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างการสื่อสารที่ดีนะครับแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันก็อาจจะช่วยเรานะครับในอนาคตได้นะครับง่ายๆครับแค่อันดับแรกครับเวลาเราสื่อสารก็แค่เราฟังอย่างตั้งใจครับให้ความสำคัญกับการฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็การเคารพซึ่งกันและกันต่อมาคือการแสดงออกอย่างชัดเจนครับการสื่อสารด้วยความคิดความรู้สึกของเรานะฮะอย่างตรงไปตรงมาครับแล้วก็สุภาพนะครับสุดท้ายคือการทำงานเป็นทีมนะครับเราต้องเรียนรู้ว่าการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะรู้จักการแบ่งปันหน้าที่นะครับแล้วก็รู้จักความรับผิดชอบของตัวเองครับว่าเป้าหมายเรามีแบบไหนแล้วเราควรจะไปยังไงให้ถึงเป้าหมายอย่าทำบางสิ่งบางอย่างเพียงเพื่อให้มันผ่านไปครับเราจริงจังกับสิ่งที่เราทำเพื่อให้คนรอบข้างเรารู้ว่าเราสามารถที่จะจริงจังแล้วก็ทำงานได้บรรลุเป้าหมายร่วมกันกับเขาได้นะครับการมีทักษะสื่อสารที่ดีนะครับจะช่วยให้น้องเนี่ยสามารถสร้างสัมพันธ์ที่ดีได้ด้วยเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองในชีวิตครับเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ได้รู้จักคนแล้วก็เรียนรู้การใช้ชีวิตที่เราเมื่อออกจากมหาวิทยาลัยไปแล้วเนี่ยเราอาจจะได้เจอคนที่มันมากขึ้นแล้วก็มีนิสัยมีบริบทชีวิตที่มันแตกต่างกันครับต่อมาครับนั่นคืออันนี้คือสิ่งที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยที่พี่อยากจะฝากน้องๆไว้นั่นคือการดูแลสุขภาพกายและก็สุขภาพจิตครับทั้งกายและจิตเป็นพื้นฐานในการใช้ชีวิตนะครับเราจะมีความสุขเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยพี่คิดว่าทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ในปัจจุบันมันมีโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตเกิดมาเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ บางครั้งเนี่ยเราเรียนรู้ที่จะ self-care นะครับการออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองแล้วเนี่ยแต่บางครั้งเราไม่ได้เรียนรู้การ self-love ครับโดยการรู้จักรักตัวเอง รู้จักเข้าใจตัวเอง เข้าใจบริบทรอบข้าง แล้วก็หมั่นรักษาสุขภาพจิตตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้พอมันไม่ balance ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยในอนาคตมันก็อาจจะส่งผลซึ่งกันและกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่อยากให้น้องเตรียมแล้วก็ทำไว้นั่นคือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับเลือกกิจกรรมที่ตัวเองชอบนะครับแล้วก็ทำมันได้นานๆเช่นบางคนชอบวิ่งบางคนชอบโยคะบางคนชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อรักษาสุขภาพแล้วก็เพิ่มพลังงานให้กับตัวเองในแต่ละวันนะครับต่อมาคือการรับประทานครับอะไรที่มันเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยในปัจจุบันมันมีหลายอย่างที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเราก็เลยต้องเลือกอาหารที่มันมีประโยชน์มากขึ้นเลือกกินมากขึ้นนะครับแล้วก็รู้ว่าร่างกายของเราเนี่ยมันควรรับอะไรที่เพียงพอแค่ไหนเพื่อที่เราจะได้รักษาสุขภาพของเราในระยะยาวได้นะครับสุดท้ายก็คือการจัดการความเครียดนะครับเราก็ลองฝึกใช้เทคนิคการผ่อนคลายเช่นการทำสมาธิการหายใจลึกๆหรือเดี๋ยวนี้มีคลินิกที่ดูแลด้านสุขภาพจิตครับบางคนแค่รู้สึกว่าเราเครียดมากๆเครียดสะสมเนี่ยการไปปรึกษามันคือการได้ปล่อยบางอย่างออกไปจากตัวเราบ้างนะครับมันก็จะช่วยให้สุขภาพจิตของเราเนี่ยดีขึ้นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นคนซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัวนะครับด้วยการที่เราพยายามเก็บทุกอย่างไว้แล้วก็มองว่าการไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางด้านจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนอะไรประมาณนั้นนะครับพอเรา bias แบบนั้นมันยิ่งทำให้เราสะสมความเครียดไว้มากๆนะครับอันนี้มันก็จะส่งผลในระยะยาวในการที่เราอาจจะกลายเป็นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรคทางจิตในด้านอื่นๆได้เช่น panic ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพที่ดีจะช่วยให้น้องๆเนี่ยมีพลังในการทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายครับมันคือการพัฒนาตนเองแล้วก็การเรียนรู้นอกห้องเรียนครับต้องบอกน้องแล้วก็ย้ำกับน้องๆครับว่าทุกวันนี้โลกเปลี่ยนเร็วเราถูก disrupt เร็วมากๆนะครับมีบางอย่างเกิดขึ้นเช่นมี AI ปัญญาประดิษฐ์ต่างๆเกิดขึ้นมากๆมันทำให้มีส่วนในการมาช่วยในการทำงานได้ดียิ่งขึ้นแต่ถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะใช้มันเราไม่เรียนรู้ที่จะหาข้อมูลอื่นๆบ้างนะครับเพื่อให้เรามีเซนส์ในการทำงานที่ดีอะไรเงี้ยครับมันก็จะทำให้เราอาจจะแพ้แม้กระทั่งตัว AI ที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องลองครับวางแผนการพัฒนาตัวเองแล้วก็การเรียนรู้นอกห้องเรียนเช่นนะครับลองไปเรียนคอร์สสั้นๆครับคอร์สภาษาการเขียนโค้ดพวก soft skill นะครับผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะครับเช่น Coursera นะครับ FutureLearn Thai MOOC อะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อมาก็คือการลองเข้าร่วมกิจกรรมหรือชมรมครับทั้งกิจกรรมในมหาวิทยาลัยนอกมหาวิทยาลัยเนี่ยจะช่วยให้น้องนะครับได้ฝึกทักษะรวมถึงลองรู้จักแล้วก็ค้นหาตัวเองไปด้วยนะครับระหว่างนี้เมื่อพอ เราจะได้ไม่ต้องไปเริ่มต้นในการหาใหม่ว่าเฮ้ยจริงๆเราชอบที่จะทำงานนี้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราแค่เห็นว่ามันเหมาะกับเราไปเท่านั้นเองอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากให้น้องเนี่ยลองไปเข้าร่วมกิจกรรมครับนอกจากเราได้ทักษะแล้วเราได้ค้นหาตัวเองแล้วเรายังได้ connection ต่างๆด้วยนะครับสุดท้ายก็คือลองหาประสบการณ์โดยการไปฝึกงานครับจริงๆมหาวิทยาลัยหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีการฝึกงานที่เป็นวิชาอยู่แล้วครับมันจะมีช่วงเวลา timing ที่เราว่างเนี่ยเราลองไปเรียนรู้ครับในตำแหน่งต่างๆที่อยู่ในองค์ประกอบที่เราเรียนเนี่ยมันก็จะช่วยให้น้องเนี่ยได้รู้ตัวเองมากขึ้นได้ฝนได้เกลาฝีมือตัวเองมากขึ้นเพื่อที่เราจบไปเนี่ยพี่เชื่อว่ายิ่งคณะเด่นๆคณะดังๆเนี่ยมันมีคู่แข่งที่เกิดขึ้นเยอะมากๆนะครับเราจะสามารถโฟกัสหรือว่าสร้างจุดเด่นให้กับตัวเองยังไงนะครับในการที่จะไปอยู่ในตลาดแรงงานที่มันมีการแข่งขันที่เข้มข้นมากๆเนี่ยในช่วงเวลาที่น้องเรียนอยู่เนี่ยการไปฝึกงานก็อาจจะช่วยนะครับในการที่จะขัดเกลาแล้วก็สร้าง connection ในบริษัทนั้นๆเพื่อที่หลายๆบริษัทเนี่ยนะครับเขาก็ต้องการเปิดรับน้องๆฝึกงานเพื่อที่เขาจะไปหาคนมาทำงานครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในการที่เดี๋ยวนี้ การมาทดลองงาน3เดือน5เดือนอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์การทำงานของบริษัทต่างๆแล้วครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ฝีมือครับมันคือบริบทที่เข้ากับองค์กรเขาด้วยเขาเลยลองหาวิธีการใหม่ๆในการหาคนทำงานนะครับเมื่อน้องได้เปิดโอกาสให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในบริษัทนั้นๆครับเราสร้างเทคนิคสร้าง connection ที่ดีไว้แล้วนะครับโอกาสงานน้องเนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็นตัวเลือกแรกๆในการที่บริษัทเขาเปิดรับในตำแหน่งต่างๆนั้นก็ได้นะครับและมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับในการค้นหาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราครับว่าตัวเราเนี้ยนะครับจะมีเวอร์ชั่นที่มันดีที่สุดเป็นแบบไหนเรามีเวลา4ปีครับในการที่จะสร้างเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองเพื่อเป็นทางเลือกในตลาดแรงงานครับลองมาสรุปอีกครั้งนะครับชีวิตในมหาวิทยาลัย4ปีเนี่ยที่ไม่มีในตำราเรียนแล้วอยากให้น้องๆเนี่ยลองไปทำดูสำหรับคนที่เด็ก68ที่สอบติดนะครับหรือว่าน้องๆเด็กซิ่วที่กำลังสอบติดนะครับใน4ปีเนี่ยนะครับลองไปดูครับว่าเราเรียนรู้แล้วก็เติบโตกับเรื่องพวกนี้แล้วหรือยังครับกับการจัดการเวลาการวางแผนการเงินการสื่อสารการสร้างความสัมพันธ์การดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับแล้วก็สุดท้ายครับการพัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆนอกจากในห้องเรียนของเราถ้าน้องเตรียมตัวพร้อมตั้งแต่ตอนนี้นะครับพี่เชื่อว่าในรั้วมหาวิทยาลัยจะสนุกมีพลังนะครับแล้วก็มีประโยชน์มากกว่าแค่เรียนให้จบแน่นอนนะครับว่าน้องๆจะได้ใช้เวลา4ปีนี้ให้ได้อะไรมากกว่าที่ควรจะได้บ้างนะครับดังนั้นลองคอมเมนต์มาดูครับว่าน้องๆอ่ะใน4ปีนี้นะครับมีอะไรที่เราอยากจะลองทำมาแชร์กันดูครับใต้คอมเมนต์กับคลิปนี้นะครับและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์และอย่าลืมครับกดติดตาม Subscribe The Study ไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรติดตามกันครับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ